แต่งหน้าดึงเสน่ห์แบบสาว ESFP ด้วยลุค Tomato Makeup แบบนี้ และ 3 ราศีที่เหมาะกับเมคอัพลุคนี้แบบไม่แพ้กันเลยก็คือ ชาวตุลชาวเมถุน ชาวพฤษภ Tomato Makeup บอกก่อนว่ามันคือการ imitate แบบสาวผิวดีกินมะเขือเทศวันละ 800 โล get ป่ะแบบผิวจะออกแดงๆฉ่ำๆแบบมีเลือดฝาดอะไรประมาณนั้นผิวเราจะกลับมาใช้ตัวเดิมก็คือโซวาซูตัวนี้ เคยมีคนถามว่าถ้าเกิดแต่งลุคประมาณนี้แต่ว่าเป็นคนผิวเข้มรอดไหมแต่งได้ไหม ได้ ก็เลือก cushion โทนที่สว่างกว่าผิวตัวเองปกติประมาณ 1 เฉดเพื่อให้ผิวมัน bright ขึ้น สาเหตุที่วิเคราะห์มาแล้วว่าต้องเป็นลุคนี้เท่านั้น เพราะว่าความเป็น warm and bright ความสามารถพิเศษหรือว่าเสน่ห์ของเขาก็คือการ shift energy ของกลุ่มคนหรือว่าสถานการณ์ได้ เขาเดินเข้าไปในห้อง เขาเข้าไปจอยในวง ความตึงเครียดก็จะลดลง เพราะว่าชีมีความแบบ vibe ของความชิลๆ อัปเดตชีวิตการเมาท์มอยเป็นเรื่องสำคัญสำหรับคนกลุ่มนี้ เพราะว่าสำหรับเขาแล้วมันคือการโยงชีวิต การโยงประสบการณ์เข้ากับคนที่เขาได้มารู้จักด้วยทำให้สำหรับคนนอกแล้วคน type เนี้ยดูเป็นคนที่มีความจริงใจมากๆ friend เก่งแล้วก็มีเพื่อนเยอะ โดยเฉพาะถ้าเกิดมองเข้ามาผ่านสายตาของ introvert นะ เขาจะรู้สึกประทับใจคน type นี้มาก ต่อไปคน type นี้เป็น type ที่เปี่ยมเต็มเปี่ยมไปด้วยอารมณ์มากๆ ซึ่งมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสีย ไม่มีpoker face คือไม่ fake อารมณ์เลย รู้สึกยังไงก็จะแสดงออกไปแบบนั้นทำให้คนรอบข้างรู้สึกว่าไม่มีความ fake ใดๆ บอกว่ามันก็เป็นข้อเสีย เพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นอารมณ์แบบรุนแรงหรือว่าไม่ชอบหรือว่าเอาแต่ใจ ก็จะแสดงมันออกมาแบบตรงๆเหมือนกันแบบ มันทั้งเป็นตัวสร้างเสน่ห์แล้วก็ทำให้เสน่ห์หายไป สุดท้ายเลยนะ สิ่งที่ทำให้ type เนี้ยเป็น type นี้ ก็คือชีเป็น type ที่ติดสนุกเว้ย อะไรที่มันแบบซีเรียสจริงจังอ่ะอันนี้ไม่ชอบ ปาร์ตี้รื่นเริงร่าเริงอย่างเงี้ยชอบ ก็จะเป็นตัวแบบดาวของปาร์ตี้ คือเขาไม่ต้องพยายามอะไรเยอะเลยแก เขาแค่แบบเป็นตัวเขาเองเขาก็สามารถทำให้ทุกที่สนุกได้ ต่อให้ type เนี้ยจะเป็นคนที่สวยหน้าตาดีลูกคุณหนูขนาดไหนนะ แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเริ่มสนุก ความสนุกมาก่อนภาพลักษณ์แบบ100%อันนี้คือเมคอัพแบบแพ้กุ้งของจริงทำฉ่ำมากๆ ก็เอา cushion ที่มีความ translucent มาลงอีกทีนึงว่าสีมันออกมาจากผิวจริงๆ ที่เป็น brush แบบนี้ ลุคเนี้ยเหมือนง่ายนะ แต่ไม่ง่ายเลยแกให้มันดูแบบเนียนที่สุด พอ blend ออกมาผิวก็จะได้แบบนี้เลย ความเยอะด้วยความที่เขาค่อนข้างจะ magnetic เนาะแล้วก็ draw attention ถ้าเกิดแบบมันเป็นเมคอัพหนักๆ มันก็อาจจะดู try too hard นึกออกปะแต่อันนี้มันคือความแบบ effortlessly beauty อะไม่ได้พยายามอะไรมาก ไม่ได้ตั้งใจสวย แต่ก็สวยยังไม่ถึงขั้นโดนหมั่นไส้อะแล้ว type ไหนล่ะที่จะมาเหมาะมาเป็น perfect match perfect partner กับคน type นี้ ISFJ นี่คือเหมาะมาก ๆ อย่างที่บอกไปว่าเขามักที่จะดึงดูด introvert เข้ามาในชีวิต introvert มักจะ adore เขาแทรกด้วยสูตรปากเจลลี่ อันนี้จะใช้เป็นของ Maybelline ตัว tint ก็ตามด้วย Angel Light ตัวนี้ของ Melinda ถ้าเกิดอยากให้ energy match กันก็จะเป็น ENFP แล้วถ้าอยากให้ type นี้เขาแบบสงบลงนิ่งขึ้น อันนี้สี survival ก็ต้องเป็น ISTP แล้วมา finish look กัน ปึ้งมันก็จะได้ลุคนี้ความเก๋ของลุคนี้ก็คือ น้อยแต่มากเซ็ตก็คือผมหน้าต้องเปียกๆแบบจับหน้าเหงื่อแบบเพิ่งวิ่งมาแล้วหน้าแดงเพราะว่ามันร้อนคือแบบ tomato makeup ประมาณนี้เลย แล้วใครที่เป็น type นี้หรือว่าราศีนี้มันตรงกับที่พูดมาไหมตรงกับ personality แกไหม คอมเมนต์บอกกันด้วยวันนี้ไปละบาย